สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้อยู่การทัวร์อีเวนต์ใหม่นะ ประจำวันศุกร์ ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะก็เป็น เอ่ออีเวนต์การ์ดนะอีเวนต์การ์ดที่เลหลังนะ ก็มันจะมาในรูปแบบเอ่อสุ่มแจ็คพอตนะ mega นะครับ เอ่อ mega เนี่ยห้าสิบสุ่มแบบธรรมดาก็สิบเพชรนะครับอ่าตัวละครสุดฮิต ที่กลับมาอีกครั้งนะอีเวนต์นี้จนถึง สิบแปด พฤษภาบ่ายโมงครึ่งนะครับ เอ่อวันอังคารนะครับ ก็การ์ดเด่นๆก็จะมีดาร์คซิสนะ ชิเอลไวนาเดียนะครับสามการ์ดหลักๆนี้นะครับ ถ้าเราอัพ เต็มใน ช่วงระยะเวลากิจกรรมเนี่ยนะครับ เอ่อจะได้ buff ด้วยนะ ก็ถ้าเราได้ทั้งสามตัวนี้ก็จะได้รับ หนึ่งร้อยเพชรนะครับต่อต่อตัวนะครับถ้าปิดปิดตัวใดตัวหนึ่งก็รับร้อยเพชรนะครับ ปิดสามตัวก็สามร้อยอ่ะไม่งงเนาะ อ่าสุ่ม mega ห้าสิบสุ่มธรรมดาสิบเพชรนะครับ เอ่อวันจันทร์วันพุธโกยทองโกยเพชร หมดจัดอันดับตัวละครแบน ก็แบนตัวเดิมๆนะผมว่า อ๋อแล้วก็มีโกยพิเศษมาด้วยนะครับสิบสี่ พฤษภาจนถึง วันอาทิตย์นะครับวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ มีโกยเพชรโกยทองนะอ่ะไปติดตามมาได้นะครับ มีบ่ายสองถึงสี่โมงนะครับวันเสาร์ เอ่อวันศุกร์จะเป็นสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะ โกยเพชรนี่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มสามวันเลยนะครับ ใครที่ชอบการโกยก็จัดจัดเลยนะ อีเวนต์ไอเทมจำกัด สิบเจ็ดพฤษภาเที่ยงคืน อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เอ่อโปรโมชั่นพิเศษ ไม่มีอะไรนะครับ อ่าขออภัยนะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าอีเวนต์นี้หาอะไรบ้างนะ โอ้ดาร์คซิสนี่ให้หาเอสนะครับ สมุดอัญเชิญตัวละครห้าใบเลย ชิเอลนะสี่ใบนะครับเอส ไวนาเดียเอสสามใบนะ แล้วก็มิเนว่า ในชุดว่ายน้ำสองใบ แล้วก็ ลาเทพไร้การหนึ่งใบ เรนน่าว่ายน้ำหนึ่งใบนะ ถ้าจะหา S เนี่ยเราต้องหา A นะครับ สีทองแดงเนี่ยสามใบ สีเงินสามใบ แล้วก็สีทองสามใบนะครับ ถ้าเราจะเอา ดาร์คซิสในอีเวนต์เนี่ย เราต้องหาอย่างละสิบห้าใบเลยนะครับ โอ้โห ยากมากนะ บอกเลยว่ายากนะครับ และมาในรูปแบบสุ่มแจ็คพอตแบบนี้มันยากนะครับ แต่ถ้าใครมีเพชรเยอะ ทุ่มทุนไปเลยครับ ถ้าคุณอยากได้ดาร์คซิสทุ่มทุนไปเลยนะครับ ไปดูร้านโอ้โห ขายกันยับเลยนะ อืม ขายกันยับเลยนะครับ อ่ะ ผม ผมมีแทบจะหมดแล้วนะ ดาร์คซิสชิเอล ผมไม่มีไวนาเดีย ผมไม่มี เอ่อ ลาเทพรัติการนะครับ แถวล่างๆเนี่ย ลาเทพรัติการเลน่าในชุดว่ายน้ำอันนี้ผมไม่มีนะ มิเนว่าว่ายน้ำนี่ผมมีแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดแพ็คฟรีให้ดูก่อนแล้วกันนะ สีเงินว่ะ อันนี้อะไรสีทองแดงนะครับ ล็อกอินได้ร้อยเพชร นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มกุญแจฟรีให้ดูแล้วกันนะ เอ้ยผมไม่ เออกุญ กุญแจฟรีนะครับ นึกว่ากดผิด ไม่มั่นใจว่ามัน มัน มัน โอเค มันบวกแต้มด้วยนะ ใครส่ง cover เนี่ย มันได้ มันให้แต้มพิเศษนะครับ ก็ใครไม่มีเพชรก็สุ่มด้วยกุญแจก่อนก็ได้นะ ผม ผมแนะนำให้สุ่มแบบกุญแจก่อนนะครับ เอ่อ ค่อยๆไปทุ่มทุนนะ ที่จะใช้เพชรนะครับ ค่อยๆส่ง cover ให้เพื่อนๆนะ ทุกๆวัน ทุกๆวันไปก่อนแล้วกันนะ ผมว่าผมผ่านนะครับ เพราะว่า การ์ดล่างๆก็ ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันเล่นได้นะ แต่ว่ามัน ไม่ควรจะทุ่มทุนนะ ผม ผมมีหมดแล้วนะครับ การ์ดหลักๆ Dark ซี จี เอล เนี่ย ใครพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ แนะนำให้ทุ่มนะ ใคร ใครมีเพชรรีบทุ่มนะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ สำหรับคลิปนี้ อีเวนต์นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า